สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตีซี้รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตีซี้ตีสนิทกับคนดังคนในวงการบันเทิงนะคะ แล้วเราก็จะตามไปดูกิจกรรมของพวกเขาพร้อมทั้งพูดคุยในแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะคนได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักแล้วก็ไปตีซี้นะคะกับวง Bluedock กันมากยิ่งขึ้นแล้ว วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปตีซี้กันต่อเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นช่วงแรกเราจะไปดูพวกเขาเนี่ยถ่ายปกอัลบั้มกันที่สตูดิโอ New Brain ย่านเมงสายค่ะ ที่สำคัญเนี่ยลองไปดูนะคะ ว่าลีลาแต่ละคนเนี่ยจะไร้ขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตีซี้เราได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวง Bluedock กันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตีซี้กับวงดนตรีวงนี้กันต่อ โดยเราจะเริ่มต้นกันที่วันถ่ายปกอัลบั้มของพวกเขากันครับ
ทั้งหมด คงไม่มีสิ่งใด ที่จะสร้างความสวยงาม เท่าความรัก ที่ทุกทุกคน ต้องการ มีชีวิต ไว้วิ่งไล่ตาม ความรักแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองผ่านไป ทฤษฎีของการหยุดเดิน หากหยุดมองรอบกายตอนนี้เธออาจจะเจอความจริงอย่างหนึ่งทุกที่ที่เราไขว่คว้า วิ่งคอยตามหาความรักความรักวิ่งตาม
โอ้โห กว่าจะออกมาแต่ละภาพเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ แต่เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ทั้งห้าคนก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว เรียกได้ว่าหล่อไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยล่ะครับ
แล้วลองมองรอบกายเธอความรักล้อมรอบเธอ
หลังจากที่ถ่ายปกกันไปแล้ว เรามาตามวง Bluedock ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอกันดีกว่านะครับ
ครับ ชื่อแก๊ปครับผม แล้วก็เคยกำกับ เอ็ม วี ก็ของ Crescendo แล้วก็เอ่อ Documentary ของเอ่อ เอ็ม วี Death Song ของ Modern Dog ก็คือว่าตอนนี้คือจากที่เราดูลุคของวงเขาเนี่ยจะเป็นแบบวงแบบเท่ๆ แล้วก็มีใส่แจ็คเก็ตใช่ไหมครับดีเราก็อยากจะเปลี่ยน mood ของเขาไปให้แบบดูสบายขึ้นนะครับ แล้วก็ในชื่อของเอ่อ Bluedock ใช่ครับเราก็เลยอยากจะสื่อตรงนั้นให้เต็มที่ มันอาจจะกึ่งแฟนตาซีนิดๆในการเล่นในเรื่องราวต่างๆ เป็น ทู ดี เป็นการ์ตูนภาพนิ่ง ลักษณะเหมือนละครกระดาษประมาณนี้
เราจะเห็นอะไรข้างหลัง Bluedock บ้างครับ
ครับ ข้างหลัง Bluedock ที่เป็น
เป็น green screen
สกรีนก็จะเป็นเอ่อเป็นฉากเกี่ยวกับท่าเรือ เกี่ยวกับเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นจินตนาการของเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจัดฉากต่างๆให้กับวงนี้
โดยที่การถ่ายทำครั้งนี้จะถ่ายกันบนฉาก blue screen ครับ แต่ละคนต้องแสดงท่าทางออกมาให้สมบทบาทที่สุด เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราตามไปดูพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
อาจไม่เหมือนคนอื่นที่เขาทำเธอเลยคิดมากใช่ไหม
เป็นไงบ้างพี่ถ่ายไปเมื่อกี้พี่ไม้
โอ้โหครับก็สนุกดีครับแล้วก็ ตื่นเต้นนะผมที่จริงผมชอบพวกอ่างานกราฟิกอ่ะ วันนี้ถ่ายอ่าเป็นแบบว่าเกี่ยวกับไปตัดต่อเกี่ยวกับทำกราฟิกด้านหลังเงี้ยมันเหมือนกับเราแบบบ้าคนเดียวเฮ้ยมีตัวอะไรมาเงี้ย
เขาบอกเขาบอกพี่ไม้ว่าข้างหลังจะเป็นอะไรพี่
ก็ดี ข้างหลังจะเป็นทะเลครับ แล้วเหมือนว่าเราอยู่บนเรือ เป็นแบบเนี้ยชุดเหมือนพวกโจรสลัดพวกเรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่านั่งชิลๆเหมือนอยู่ไททานิกอะไรเงี้ยผมก็งงกับไททานิกกับโจรสลัดคงคงสองเรื่องรวมกันนะฮะแล้วก็ข้างหลังจะมีปลาหมึกมีปลามีอะไรเงี้ยครับ
อาจไม่เหมือนคนอื่นที่เขา ทำเธอเลยคิดมากใช่ไหม
ดูลีลาของนายไม้นักร้องนำแล้วนะครับ เล่นเอาหลายเทคเลยทีเดียว แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเราจะตามมาดูสมาชิกที่เหลือกัน ดูซิว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีลีลาที่เด็ดแค่ไหน
ก็เปล่าจะทำมาเป็นแก้ตัว แค่หวังให้เธอได้เข้าใจไม่อยากให้มองกันเพียง
โอ้โห เห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าท่าทางจะเหนื่อยไม่เบาเลยนะคะสำหรับการถ่ายปกอัลบั้ม My Turn ของพี่ๆวง Bluedock นะคะ แล้วก็ได้ยินมาว่าพี่ๆเนี่ยต้องทั้งวิ่งทั้งกระโดดอยู่นานกว่า เจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ แต่รับรองว่าภาพที่ได้เนี่ยจะต้องออกมาสวยถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน ส่วนที่เห็นพี่ไม้นักร้องนำวง Bluedock นะคะเขามายืนร้องเพลงกันเนี่ยอย่าเพิ่งสงสัยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันอยู่นะคะ เรียกได้ว่าลีลาก็ไม่เบาเลยด้วยนะคะ แต่แอบได้ยินมาว่าก็ถ่ายไปหลายเทคเหมือนกันค่ะ แต่ว่าช่วงหน้านี่สิคนพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมลีลาของสมาชิกที่เหลือในวงว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ